ฉันสวยยัง คุณผู้ชมดิฉันสวยยัง
โอเคค่ะ <laughs>
ต้องจิกกล้องนิดนึงเริ่มได้ยังไงกับการแต่งหน้าเนี่ยนี่หน้าหนูเองหนูก็แต่งเองกันเนี่ย เริ่มได้ยังไงอ่ะ
อันนี้หน้าแต่งค่ะก็เริ่มแต่งตั้งแต่ม .4 ค่ะตอนนั้นเห็นเพื่อนสวยแล้วก็เลยแบบว่าอยากแต่งบ้างตอนแรกอยู่ในโรงเรียนคนพิการเขาไม่ให้แต่งหน้าเลยตัดผมสั้นแบบผมติ่งเลยค่ะแม่
อืม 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 ดูแลง่ายไง
ใช่ค่ะแล้วพอเข้ามปลายอย่างเงี้ยก็เห็นเพื่อนสวยไงเห็นแบบว่า เด็กปกติเขาแต่งหน้านิดนึงไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเริ่มที่จะแบบหาทำคลิปค่ะดูคลิปว่าแต่งหน้าใสๆไปโรงเรียนแต่งหน้ายังไงครูจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อืม อืม อืม
หนูก็เลยแบบเริ่มแต่งเลย
กี่ปีแล้วทำมากี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่ม.4 เลยค่ะตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เลยกลายเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบทำเป็นบล็อกเกอร์พิเศษเลยนะซึ่งพอทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนหนูต้องอ่าน
ค่ะ
feedback มีดีๆเข้ามาเยอะเป็นกำลังใจเฮ้ยแปลกจังเก่งจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้แต่งเก่งกว่าคนครบ32อีกแต่ก็มีบางคนที่แบบบ้าๆดิฉันบอกได้เลยพวกเกรียนคีย์บอร์ด
ค่ะ อื
ที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยหนูตอบโต้เขายังไง
ม ก็มีนะคะตอนแรกหนูโกรธมากแม่หนูว่าไลฟ์สดอยู่แบบตอนนั้นแบบเฮ้ยสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็มีคนเข้ามาแบบว่าพี่การมาไลฟ์ทำไมทำไมไม่อยู่บ้านจริงๆค่ะแม
เออเออ เออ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  พิการมาไลฟ์ทำไมไม่อยู่บ้านเหรอ
่ ใช่ค่ะมาไลฟ์ทำไมทำไมไม่อยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกแบบโกรธมากเราไปทำอะไรให้เขาทำไมเขาถึงมาว่าเราแบบนี้
เออ เออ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 
พอหลังๆอะค่ะเริ่มมีแบบคอมเมนต์อย่างเงี้ยเยอะขึ้นแบบอีพิการอีด้วนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีเยอะขึ้นมาก
เออ เหมือนหาที่ระบายป่ะ
<laughs>
เออ
แล้วหนูก็เลยแบบว่าขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็แบบว่าด่าด้วยคำหยาบต่างๆหนูก็เลยว่าขอบคุณที่เข้ามาด่านะคะโอ้โหชอบมากคำด่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะพิมพ์มาว่าอีบ้ารู้ไหมเนี่ยว่าด่าอยู่หนูก็รู้ค่ะรู้ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็บล็อกตัวเองจากเฟซหนูเลย
อืม
ใช่ด้วยความบ้าของหนูเอง
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวด้วยความบ้าของเธอทำให้คนที่เขามาด่าสลายตัวเองไปเลยค่ะเออมั่
<laughs> ใช
นต้องอย่างนี้ดิสโลแกนของคุณหนูคือ
มันนามันโหนกมันกะโหลกมันบ้า <laughs> มันจึ้งแม่มันจึ้งคำเนี้ยมันแบบว่ามันทำให้เราแบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ
เออเออเออ
ใช่แบบหลายคนอ่ะไม่กล้าที่จะมั่นใจในตัวเองแบบว่าเกิดมาพิการแล้วทำยังไงดีไม่กล้าทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หนูอยากให้ท่องสโลแกนนี้ไว้
แต่ด้วยนิสัยหนูดูเป็นคนเฮฮามากนะ
เฮ้ยหนูไม่เฮฮาค่ะแม่
ถ้าอยู่ท่ามกลางเพื่อนเนี่ยน่าจะเป็นตัวโจ๊กเลยอะใช่ไหม
<laughs> หนูเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยแล้วก็น่ารักค่ะแม่
แม่ขอว่าตรงกันข้ามเลยค่ะลูกค้า
<laughs>
คือที่บ้านว่ายังไงบ้างวะที่วันหนึ่งหนูกลายเป็น beauty blogger
อ่าที่บ้านยอมรับได้ค่ะแม่
<laughs>
<laughs> ที่บ้านก็คือภูมิใจค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีลูกสาวสวยแล้วก็เก่งขนาดนี้ค่ะ
เออ นี
ดีใจแทนพ่อแทนแม่ค่ะที่มีลูกสาวสวย
่ ตอนเด็กๆเนี่ย มีคนแนะนำแม่ให้เอาเธอไปทิ้งเหรอ
ใช่ค่ะตอนหนูเกิดมาแรกๆเนี่ยพอคนแถวบ้านรู้ก็มันบอกแม่ว่าให้ไปทิ้งสถานสงเคราะห์สิ
อืม
เลี้ยงไปก็อาย
อืม
โตไปก็แบบทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแบบโตไปก็แบบอายชาวบ้านอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่แม่พาไปวัด
อืม
และมีคนบอกว่า ให้เอาไปขอทานตรงนู้นสิได้ตังค์เยอะนะเขาอาจจะหวังดีก็ได้แต่ว่าในความหวังดีของเขาเขาอาจจะไม่รู้ว่าคนพิการหลายคนอ่ะไม่ได้คิดเหมือนเขามันเป็นกรอบจำกัดที่คนไทยคิดไว้แค่นั้นนะคะ
อืม เออ เออ
ว่าคนพิการมาขอทานเขาคิดแค่นั้นจริง
เออ ภูมิใจไหมลูกปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นคนพิการเนี่ยนะ ที่หลายคนบอกว่ามาเป็นภาระสังคมภาระครอบค่รัวแต่เราเองอะกลายเป็นคนหนึ่งที่กลายเป็นคนที่หาเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วอะดูภูมิใจไหม
ๆใช <laughs> ภูมิใจค่ะแม่เพราะว่าหนูอ่ะโดนแบบว่าเขาเรียกว่าดูถูกมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แบบว่าเรียนม.3 ไปก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องเรียนต่อม.ปลายหรอกแล้วก็พอม.ปลายก็โดนว่าเรียนมหาลัยก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
เออ อืม
เขาก็พูดกับเราอย่างนี้แล้วก็โตไปก็ทำงานไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเขาไม่รับคนพิการเข้าทำงาน
อืม
เป็นครูก็ไม่ได้เป็นพยาบาลก็ไม่ได้เป็นหมอก็ไม่ได้แล้วหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันเป็นแค่อาชีพนี้จริงๆเหรอมันต้องมีอาชีพที่เหมาะกับเราดิเป็นอาชีพที่เราต้องทำได้ดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำตรงนี้แล้วก็มีรายได้พอมีรายได้ก็รู้สึกภูมิใจ
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าเราได้ผ่านคำดูถูกตรงนั้นนะคะมาแล้วแล้วก็รู้สึกเชิดแต่แม่
เอ้ยมันเลิศตรงนี้นะ
<laughs> อะไรดีปุ่มก็ว่าดีค่ะ
เออ <laughs> ช่วยให้กำลังใจคนอื่นที่กำลังเครียดกำลังท้อหน่อยดิลูก
ได้ค่ะแม่
อ่ะ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าให้ต่อสู้กับทุกเรื่องนะคะคือชีวิตเราเนี่ยคนรอบข้างเราคือกระดาษ A4 สีขาวทั้งหมด ถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่ดีก็คือปากกาสีดำ1จุด เราอย่าไปโฟกัสมันให้เราตัดทิ้งหรือไม่ก็ทิ้งขยำกระดาษนั้นทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ซะแล้วก็มาโฟกัสสีขาวๆที่แบบเขารักเราดีกว่าค่ะ
อืม